หน้าขาดไปแล้ว
หน้าขาดไปแล้วอะครับไหนลูกกระตา นี่เค้กฮาโลวีนนะเนี่ย โอ้ยตาหลุนเลย อืม
เอ๊ะแต่ขาด
อร่อยไหมครับ
อร่อย
ชอบไหมครับ
ทำไมตรงนี้มันยิ่งบุ๋มยิ่งบุ๋มลงไปวะไม้หักเลยนี่ จาที่ไอ้สองคนนี้มันเที่ยวขี่กัน
ลูกอยู่ในโซฟานี้
อืม
ปลานั่นแหละ
นอนอยู่คนเดียว นอนอยู่คนเดียว
อืมไม่ใช่พี่น้องมิวกับมีนั่นแหละ ที่มันเที่ยวเล่น
แล้วลูกนอนโซฟานี้
อืม
ก่อนหน้านี้เหรอ
เอา
โอ้ย ขอลูกกระตาได้ไหม
ไม่ได้
ขอชิมดูสิ เอาแล้วแม่จะรู้ได้ไง
เอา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 ทำไมอ่ะ
อร่อยไหมครับชอบไหม เยี่ยม ไหนเยี่ยมเยี่ยมใหม่ เยี่ยม อืม พี่มีนอร่อยไหมพี่มีน อร่อยไหมคะพี่มีน
แม่แม่
เมื่อก่อนนี้ที่ตอนเด็กๆนี่อืมอร่อยอธิบายอย่างนั้นอย่างนี้เค้กไอติมอย่างนั้นอย่างนี้อืม ค่ะเดี๋ยวนี้นี่ไม่เอาเลย เอามือออก อืม